คู่รักแบบอย่างในสมัยราชวงศ์หมิงคนนั้นก็คือจูตี้กับฉีฮวงเฮาของเขานะครับ จูตี้กับฉีฮวงเฮาเขาเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆนะครับ และพ่อของฉีฮวงเฮาก็เป็นหนึ่งในผู้ปลูกเบิกราชวงศ์หมิงกับจูหยวนจางนะครับ และฉีฮวงเฮาเขาก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือฉลาด จูหยวนจางเนี่ยก็ได้บอกกับพ่อของเขาตั้งแต่เด็กแล้วว่าคนนี้ต้องเป็นลูกสะใภ้ของฉันนะครับ และได้รับเข้าไปในวังโดยหม่าฮองเฮาเป็นคนเลี้ยงดูด้วยตัวเองนะครับ และพอ 4 ปีให้หลังเขาก็ได้แต่งงานกับจูตี้นะครับ หรือว่าหยงเล่อต้าตี้ทั้งคู่เนี่ยรักกันมากนะครับ ในช่วง 9 ปีที่เขาทั้งคู่อยู่ด้วยกันเนี่ย มีลูกด้วยกัน 7 คนนะครับ ก่อนที่ จูตี้เขาย้ายไปอยู่ปักกิ่ง 4 ปีนั้น ปีละคน แต่พอช่วง 2 ปีที่เขาอารมณ์แบบว่าไปย้ายไปอยู่ปักกิ่งตั้งหลักฐานนะครับ มี 2 ปีที่ไม่มีลูก หลังจากนั้นอีก 3 ปีปีละคนนะครับ รวมกันเป็น 7 คนนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 8-9 ปีนะครับ และช่วงที่จูตี้กบฏเนี่ยครับฮองเฮาของเขาก็รักษาเมืองปักกิ่งแทนเขานะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ขณะที่จูตี้ไปสู้รบอยู่ใช่ไหมครับ ก็มีทหารมาบุกเมืองที่เขาอยู่ฮองเฮาของเขาเนี่ยก็ได้พาผู้หญิงต่างๆนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่กำแพงแล้วก็สู้รบกลับนะครับ หลังจากที่เขาขึ้นเมืองฮองเฮาเนี่ยเขาก็ได้เป็นฮองเฮาคนแรกนะครับ ที่ถูกประกาศอยู่ในราชวังนะครับ ว่าคนนี้จะถูกแต่งตั้งเป็นฮองเฮาในเมืองหนานจิงนะครับ แต่ว่าความโชคร้ายของเรื่องนี้ก็คือ หลังจากที่เขาเป็นฮองเฮาเพียงได้แค่ 4 ปีนั้น เขาก็ได้เสียชีวิตลงนะครับ ช่วงที่เขาป่วยอยู่นั้น จูดี้ถึงขั้นไปเรียนหมอเพื่อที่หวังว่าตัวเองจะสามารถรักษาภรรยาของตัวเองได้ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถ รักษาภรรยาตัวเองไว้ หลังจากที่ภรรยาเขาเสียนะครับ ศพของภรรยาของเขาได้อยู่ในวังถึง 6 ปีนะครับ เขาก็ไม่อยากให้ภรรยาจากตัวเองไป แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเนาะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเขากำลังว่าจะย้ายเมืองหลวงด้วย เขาไม่อยากทิ้งภรรยาของเขาไว้ที่เมืองหนานจิงนะครับ ดังนั้นก็คือ 6 ปีนั้นศพของนางก็ตั้งอยู่ในราชวังนะครับ อันนี้ก็คือความรักระหว่างจูตี้กับฮองเฮาของเขาฉีฮวงเฮานะครับ อยากรู้เรื่องอะไรอีก คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ